ผู้บริหารและพนักงาน True Corporation พร้อมที่จะผลักดันให้เด็กทั่วไทยมีโอกาสทางการศึกษา ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสังคมแห่งภูมิปัญญา วันนี้ขอออกเดินทางไปเยี่ยมชมการเรียนการสอนของโรงเรียนในพื้นที่ห่างไกลอีกแห่งหนึ่ง ที่ให้เด็กๆเรียนฟรี ให้อิสระแก่ผู้เรียน ที่นี่โรงเรียนมัธยมมีชัยพัฒนา อำเภอลำปลายมาศ จังหวัดบุรีรัมย์
วันนี้ทางทรูปลูกปัญญาเองเนี่ยก็ได้มีโอกาส แล้วก็ได้รับเกียรติมาเยี่ยม โรงเรียนมีชัยพัฒนานะครับ ซึ่งต้องเรียนว่า มีความประทับใจมาก การเรียนการสอนเนี่ย มีความใหม่ นะครับโดยใช้นักเรียนเนี่ยเป็นศูนย์กลาง อันนี้เป็นสิ่งที่ผมดูแล้วก็ประทับใจแล้วก็ ช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้กับทั้งผมแล้วก็ผู้บริหาร พนักงานของทรูที่มามีโอกาสมาเยี่ยมเยือนด้วย
ผมเห็นว่าการศึกษาเป็นเรื่องที่สำคัญมาก แล้วก็ในบ้านเมืองเราเนี่ยถึงแม้จะหวังดี แต่ก็เน้นในเรื่องการสอนให้คนจำแต่ที่นี่เราอยากจะเป็นการเรียนรู้ระบบใหม่ สอนให้วิเคราะห์เป็น แล้วเราก็มองว่าโรงเรียนต้องเป็นมากกว่า สิ่งสถาบันที่สอนหนังสืออย่างที่พวกเราทุกคนเนี่ยผ่านมารวมทั้งผมด้วย เราก็เลยอยากจะเป็นลักษณะใหม่ เราจะเน้นเลยว่าการเรียนรู้เนี่ยต้องเรียนรู้ตลอดชีวิตในโลกนี้ไม่มีวันสิ้นสุดของการเรียนรู้ ไม่ว่าจะจบปริญญาประเภทไหนมา
โรงเรียนแห่งนี้นอกจากใส่ใจที่จะถ่ายทอดความรู้ในห้องเรียนแล้ว ยังคอยสนับสนุนโครงการนอกห้องเรียนของชุมชนด้วย อย่างการริเริ่มโครงการห้องสมุดของเล่นประจำหมู่บ้านกวางงอย ที่จะช่วยสร้างแรงบันดาลใจทำให้เด็กๆที่นี่ได้สนุกสนานกับการเรียนรู้มากขึ้น
สิ่งที่เราจะได้เรียนรู้จากโรงเรียน มีชัยพัฒนา ในขั้นต่อๆไปเนี่ยเราก็อยากจะเอาเรื่องของวิธีการนะครับแล้วก็แนวทางต่างๆเนี่ย ในการที่จะไปเผยแพร่ เราเนี่ยเชื่อว่าการเรียนรู้เนี่ย ที่มีความต่อเนื่องและไม่สิ้นสุดเนี่ย จะเกิดจากแรงบันดาลใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งตั้งแต่ ในวัยศึกษา
ความน่ารักสดใสและใฝ่เรียนรู้ของเด็กๆทั่วไทย สร้างพลังให้พวกเราชาวทรู ร่วมแรงร่วมใจมอบอีกหลายๆ สื่อการเรียนการสอนต่อไป พร้อมเปิดโลกทัศน์แห่งการเรียนรู้มุ่งสู่โรงเรียน แม้ในพื้นที่ห่างไกลทั่วประเทศไทย
ผู้สนใจร่วมสนับสนุนการขยายห้องเรียน และหอพักนักเรียนประจำ สามารถร่วมมือด้วยการบริจาคเงิน ซึ่งนำไปหักลดหย่อนภาษีได้ 2 เท่าของเงินบริจาค ได้ที่ธนาคารกสิกรไทย สาขาสุขุมวิท 33
ปลูกความรู้ ปลูกความดี ปลูกใจรักสิ่งแวดล้อม ทรู ปลูกปัญญา